หลายคนคงเคยเห็นหุ่นยนต์แห่งอนาคตในนิยายวิทยาศาสตร์หรือภาพยนตร์แนวไซไฟนะครับ แต่ปัจจุบันนักวิจัยทั่วโลกก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อจะไล่ตามจินตนาการของมนุษย์ให้ได้นะครับ โดยภายในปี 2050 นะครับ เราจะได้เห็นหุ่นยนต์ที่ฉลาดที่สุดในโลกแข่งฟุตบอลกับนักฟุตบอลทีมที่ได้ชื่อว่าเก่งที่สุดในโลก จึงได้เกิดโครงการโรโบคัพขึ้นมาครับ
โครงการแข่งขันหุ่นยนต์เตะฟุตบอลของ Robot เนี่ยครับก็เริ่มมาจากว่ากลุ่มนักวิจัยเนี่ยครับนักวิชาการนะครับก็ต้องการให้เกิดการพัฒนาด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับ ก็เลยมีการคุยกันว่าเฮ้ยในเมื่อเราต้องการให้มันเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ในระดับอุดมศึกษาก็ดีหรือว่าระดับบริษัทห้างร้านต่างๆก็ดีนะครับเราควรจะให้มีการแข่งขันหรือพวกกิจกรรมที่มันน่าสนใจเกิดขึ้นนะครับเขาเลยเลือกเอากีฬาฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของมนุษยชาตินะครับมาเพื่อเป็นธีมหลักนะครับในการแข่งขันหุ่นยนต์กัน แต่ว่าหุ่นที่เราแข่งเนี่ยเป็น Small Size League ครับปรากฏว่าทีมจาก Chulalongkorn เราเนี่ยครับซึ่งเป็นทีม Plasma-Z นะฮะ ก็ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นพี่มาก็ได้แชมป์ประเทศไทยนะครับมา 6 สมัยนะครับ จนวันนี้เราก็เป็นครั้งแรกครับที่เราได้แชมป์โลกครับเราคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยก็คงจะรักษาแชมป์โลกไปเรื่อยๆนะครับ
นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่หุ่นยนต์เตะฟุตบอลรุ่นเล็กที่เก่งที่สุดในโลกของเราตอนนี้คือ หุ่นยนต์ฝีมือของเยาวชนไทย นิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ Chulalongkorn University ครับ
อย่างที่เห็นนะครับว่าหุ่นตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่มีขนาดที่เหมือนมนุษย์นะครับ แต่ว่าเป็นหุ่นที่ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งในลีก Small Size League นะฮะ คือเป็นหุ่นที่มีขนาดจำกัดแค่เส้นผ่าศูนย์กลาง 18 เซนติเมตรนะครับและสูง 15 เซนติเมตร โดยที่บริเวณหัวหุ่นเนี่ยครับก็จะมีสีติดอยู่นะครับ เป็นแท็กครับ อันนี้เป็นสีทีมครับ อันนี้เป็นสีรหัสหุ่นครับ อย่างสีชมพูเนี่ยแทนเลข1ครับ สีเขียวก็แทนเลข0ครับ ก็คือเวลาแข่งเนี่ยครับจะมีกล้องติดอยู่ข้างบนครับ แล้วก็มองลงมาว่าไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันอยู่ตำแหน่งไหนของสนามครับ หรือว่ามันหันหน้าไปทางด้านไหนนะครับของสนาม ในปีนี้เนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาหุ่นที่ค่อนข้างจะ รับเอาข้อดีของแต่ละหุ่นตั้งแต่รุ่น 2005 ครับ 2006 เอ้ยอันนี้ 2007 ครับ มาถึง 2008 ปีที่ได้แชมป์โลกกลับมาเนี่ยครับ ก็คือมีการรับเอาข้อดีข้อเสีย ก็คือพัฒนาข้อดีให้ดีขึ้น หรือว่าข้อเสียเนี่ยก็ทำไงให้มันดีกว่าเดิม ให้มันทำให้ข้อเสียมันหายไปได้นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเกิดขึ้นนะฮะที่เห็นได้ชัดก็คือหุ่นเราจะมีความเป็น มาตรฐานมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเกราะเราเนี่ยครับก็ใช้เป็นเกราะไฟเบอร์กลาสนะครับ เปิดออกมาครับ ก็จะเห็นว่าเรามีการใช้วงจรเนี่ย เปลี่ยนจาก 2 บอร์ดหรือบอร์ดที่เยอะๆครับตอนแรกเนี่ยฮะกลายเป็นเหลือแค่บอร์ดเดียวครับ อันนี้ก็เป็นวงจรสำหรับการ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับจาก 16 โวลต์เนี่ยครับเป็นวงจร boost นะครับชาร์จจาก 16 โวลต์เนี่ยให้เป็น 250 โวลต์ชาร์จเข้าตัวเก็บประจุครับ มีตัวเก็บประจุขนาด 3,300 ไมโครฟารัดนะครับ 250 โวลต์ 2 ตัวครับ 2 ข้างนะฮะ นี่ครับมาวางไว้นะฮะ แล้วเราก็มาชาร์จเข้าสู่ไอตัว solenoid ด้านล่างเนี่ยครับ นี่นะเห็น solenoid เนี่ยนะครับ ไว้สักดึงก้านยิงเนี่ยครับ เป็นก้านยิงเลยครับ ดึงออกไปครับปุ้มก็ไปเตะลูกกอล์ฟครับ ให้มีความเร็วได้ 10 เมตร per sec ครับ นอกจากนี้ครับหุ่นของเราเนี่ยก็ยังสามารถเตะลูกโด่งได้ด้วยครับ ก็จะ มีกลไกที่คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งกลไกการเตะลูกโด่งเนี่ยก็มีการทำ solenoid ที่เป็นการทำมือเองหรือ custom design นะคือเขาเรียกออกแบบเองนะครับ ไม่ได้ไปซื้อมานะฮะก็ทำเองหมดเลย มีการวิจัยเกิดขึ้น คือใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนในการออกแบบแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยนะฮะ แต่จุดเด่นของหุ่น Small Size League นะครับก็คือว่าจะมีการใช้ล้อที่เรียกว่า omnidirectional drive นะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าล้อเราเนี่ยครับไม่ใช่เป็นล้อแบบล้อรถยนต์ครับ แต่จะเป็นล้อที่มีการวางตำแหน่งเนี่ยครับ ด้านบนนะครับจะ 33 องศา ด้านล่างเนี่ยจะ 45 องศา และแต่ละล้อนะครับก็จะมีล้อเล็กอยู่ครับ จะมีล้อเล็กๆอยู่นะฮะ เนี่ยนะครับ เพื่อให้หุ่นตัวนี้เนี่ยครับสามารถเคลื่อนที่ได้ทุกทิศทางครับ จึงเป็นที่มาของคำว่า omnidirectional ครับทำให้หุ่นตัวนี้นะครับมีขีดความสามารถในการวิ่งเข้าไปหาลูกกอล์ฟ สูง ครับกว่าหุ่นที่มีแค่2ล้อหรือว่า4ล้อแบบรถยนต์ครับ นอกจากนี้ครับหุ่นตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถเลี้ยงลูกกอล์ฟได้ด้วย นะฮะคือพอเราเข้าไปใกล้ลูกกอล์ฟปุ๊บเนี่ยครับเราก็มีระบบนี่เรียกเป็นระบบ dipper นะฮะ เทเป็นสีแดงเนี่ยครับ ก็จะทำการปั่นครับให้บอลให้ลูกกอล์ฟนะครับมี backspin ครับกลับมาติดอยู่ที่หน้าหุ่นตลอดเวลานะฮะ แล้วก็มีระบบการ ควบคุมลูกกอล์ฟที่ให้มันมีการมี flexibility นะครับสามารถขยับได้ทำให้ลูกกอล์ฟเนี่ยไม่ว่าจะเข้ามาตำแหน่งไหนเนี่ยก็ยังสามารถเลี้ยงลูกกอล์ฟเนี่ยให้อยู่หน้าหุ่นได้อยู่เสมอ
หากหุ่นยนต์เตะฟุตบอลสามารถพัฒนาได้ไกลถึงระดับนั้นจริงนะครับนั่นก็หมายความว่าเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ได้เติบโตพัฒนามาไกลแล้ว เราอาจจะได้เห็นหุ่นยนต์กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของมนุษย์ก็ได้นะครับ แต่ในเร็วๆนี้นะครับมีหุ่นอีกประเภทหนึ่งที่นักวิจัยทั่วโลกกำลังผลักดัน ให้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของมนุษย์มากขึ้นนะครับ นั่นก็คือหุ่นยนต์กู้ภัยนั่นเองครับ และนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ Chulalongkorn University ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัยระดับโลก รายการ Robot ครับครั้งเดียวกันนี้ด้วยนะครับ
ก็สำหรับการแข่งขันนะครับ จะเป็นการให้หุ่นกู้ภัยนะครับ เข้าไป ช่วยผู้ประสบภัย เข้าไปบันทึกข้อมูลผู้ประสบภัยให้ได้มากที่สุดครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดซึ่งอย่างที่ประเทศจีนก็ในรอบแรก ๆ ก็จะเป็นเวลาประมาณ 10 นาทีครับ มีผู้ประสบภัยอยู่ 12 ตัวครับวางไว้ในตำแหน่งต่างๆ ของสนามเนี่ย ซึ่งทีมเราเนี่ยก็ สามารถช่วยได้ 7-8 ตัวครับต่อการแข่งขันรอบหนึ่งแล้วก็ทำคะแนนนำเป็นที่ 1 มาตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ ในการแข่งขันเนี่ย เนื่องจากไม่สามารถจำลอง ภาพสภาพจริงได้อย่างสมบูรณ์ครับ เขาก็จะใช้เป็นบล็อกไม้ครับ ที่มีความขรุขระ ตามที่การแข่งขันได้กำหนดมาครับแล้วให้หุ่นวิ่งผ่านไปแล้วก็มีพื้นเอียงเอียงน้อยเอียงมากรวมถึงบันไดแล้วก็ มีเรียกว่าอะไรเป็นชั้นที่2นะครับแล้วก็ให้หุ่นเนี่ยลอดเข้าไปในช่องแคบๆได้ครับ ผู้ประสบภัยก็จะ วางอยู่ในกล่องที่มีบางทีก็เป็นกล่องเปิดหน้ากว้างเลยหรือว่าอาจจะเป็นกล่องเจาะรูอะไรพวกนี้ครับ หุ่นก็จะต้องยื่นหัวนะครับเข้าไป ในกล่องนั้นแล้วก็บันทึกข้อมูลผู้ประสบภัยมาซึ่งผู้ประสบภัยเนี่ยก็จะเป็น ตุ๊กตาที่สามารถส่งเสียงได้ครับแล้วก็มี อุปกรณ์สร้างความร้อนอุปกรณ์ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะมีพวกแผ่นป้ายเพื่อบอกว่าโซนเนี่ยมีอันตรายไหม หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะมีระบบขับเคลื่อนนะเป็นสายพานหลัก2เส้นนะครับคอยให้แรงหุ่นยนต์ในการเคลื่อนที่ไป อันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีกำลังดีมากครับแล้วก็ เนื่องจากเราจะต้องเข้าไปในสถานที่ที่เป็นซากปรักหักพังครับเราก็จะมี flipper 4ด้านเนี่ยครับคอย เหมือนกับช่วยพยุงตัวให้ไม่ล้มไม่อะไรแล้วก็ไม่มีอะไรมาขวางมันได้ครับ แล้วก็นอกจากจะเข้าไปในสถานที่และเคลื่อนที่ได้ดีแล้วนะครับเราจะต้องบันทึกข้อมูลที่แม่นยำครับเราก็จะมีกล้องนะไว้สำหรับให้คนขับเนี่ยสามารถดูได้บันทึกภาพได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์อีก2ตัวคือเซ็นเซอร์ที่เป็นตรวจจับคาร์บอนไดออกไซด์กับตรวจจับความร้อนของผู้ประสบภัยครับว่ายังหายใจอยู่หรือเปล่ายังมีความร้อนอยู่หรือเปล่าอะไรนะครับแล้วก็ เนื่องจากหุ่นยนต์เนี่ยครับไม่สามารถเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยได้เนี่ยดังนั้นมันจะช่วยได้ดีสุดคือทำแผนที่ครับเพื่อให้ทีมกู้ภัยเนี่ยตามเข้าไปได้อย่างถูกต้อง อุปกรณ์ที่ใช้ทำแผนที่ก็คือระบบเลเซอร์เนี่ยครับใช้ในการทำ แผนที่แล้วก็ระบุตำแหน่งต่างๆระบุตำแหน่งของสิ่งของต่างๆในสภาพปรักหักพังนะครับ แล้วก็เนื่องจากหุ่นจะต้องเคลื่อนที่ไปในซากปรักหักพังซึ่ง ถ้ากล้องมันส่ายไปส่ายมาเนี่ยก็จะลำบากครับเราก็จะมีระบบ stabilize ครับเพื่อทำให้อุปกรณ์ตรวจจับทุกอย่างเนี่ยพยายามให้ระนาบกับพื้นตลอดเวลาครับ สำหรับแขนนะครับก็จะมี2ข้อต่อครับเพื่อยืดไปข้างหน้าได้ครับอย่างเช่นถ้าเกิดมีอะไรมาบังหน้าหุ่นโดยที่หุ่นไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้แล้วเนี่ย แขนของหุ่นเนี่ยยังสามารถยื่นไปข้างหน้าได้อีกเป็นเกือบเมตรนะครับเพื่อเข้าไปใกล้ๆผู้ประสบภัยครับเพราะว่าการเคลื่อนที่หุ่นเข้าไปใกล้ผู้ประสบภัยเนี่ยมันอันตรายที่จะไปทับผู้ประสบภัยนะครับ ก็จุดเด่นของทีมนะครับเป็นระบบอัตโนมัตินะครับคือ เราจะสามารถ ควบคุมหุ่นได้โดยการ กดคีย์บอร์ดหรือว่าบังคับจอยอะไรนะครับโดยใช้ปุ่มไม่กี่ปุ่มนะครับเนื่องจากเราได้มีโปรแกรมช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างเช่นแขนเนี่ยครับถ้าเกิดเราจะยื่นไปข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีข้อต่ออยู่หลายข้อต่อมากแต่ว่าด้วยโปรแกรมของเราเนี่ยเราแค่กดว่า กดเลื่อนตำแหน่งที่เราต้องการครับ มันจะคำนวณว่าแต่ละข้อต่อจะต้องวางตัวอย่างไง แล้วก็ขยับให้เราเลยครับ แล้วก็เวลาเข้าไปในซากปรักหักพังครับ อย่างเช่น มีบันไดครับ เราจะต้องขึ้นบันได ซึ่งการขึ้นบันไดเนี่ยมันเป็นภาพมาตรฐานอยู่แล้ว กี่ทีกี่ทีเราก็จะทำเหมือนกันเนี่ย เราก็จะมีปุ่มปุ่มหนึ่งกดว่าเรากำลังจะขึ้นบันไดแล้วนะ มันก็จะเลื่อนแขนขาพวกนี้ครับไปในท่าที่ถูกต้องแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นบันได คนขับก็กดปุ่มว่าเราจะขึ้นบันไดนะแล้วก็กดเดินหน้าได้เลยครับ มันก็จะขึ้นบันไดโดยอัตโนมัติ
โลกในอนาคตจะเป็นดังนิยายวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์จินตนาการไว้หรือไม่ ชมรมหุ่นยนต์และนักวิจัยหุ่นยนต์ทั่วโลกจะเป็นผู้ให้คำตอบนี้ครับ